กำลังเจียว ไขมันไก่นะคะ จากไขมันไก่แล้วก็หนังไก่นะคะ ป้านิดจะผัด ผัก จะผัดบรอกโคลี แล้วก็ยอดของคอโรราบิ ผัดใส่ไก่นะคะ นี่กำลังเจียวน้ำมัน น้ำมันไก่เป็น น้ำมันดีนะคะ เป็นไขมันดีนะคะ เห็นไหมคะ ใสสวยงามเลย เดี๋ยวป้านิดจะ ผัด นะคะ เรามาดูกันค่ะ ป้านิดจะผัดใส่เกลือชมพูนะคะ ใส่ไก่ลงไปแล้วค่ะ ตามด้วยเกลือชมพูนะคะ เห็นไหมก่อนเนาะ เกลือชมพูแล้วกัน ในมือป้านิดเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเกลือชมพู นะคะ ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ แค่ป้านิดไม่ปรุงเยอะนะคะ เพราะปกติป้านิดก็ ไม่ค่อยใส่น้ำตาล ไม่กินผงชูรสนะคะ ก็ใส่แค่เกลือชมพูนี่แหละลงไปนะคะ แล้วก็ผัด ไปให้เนื้อไก่สุกนะคะ วิถีชีวิตป้านิดจะเป็นแบบนี้แหละ สามีเขากินอาหารฝรั่ง ป้านิดก็กินแบบนี้ของป้านิดนี่แหละ แต่ก็มีกินบ้างนะคะ อาหารฝรั่ง เดี๋ยวฝรั่งจะโกรธเอา เนี่ยค่ะ ผัดไปนะคะ ผัดให้ไก่สุก เห็นไหมคะ น่ากินหรือเปล่า <laughs> ป้านิดก็ทำ ตามภาษาป้านิดนี่แหละนะคะ ไม่ได้ปรุงอะไรมากมาย เห็นไหมคะ <laughs> น่ากินหรือเปล่า มาค่ะ มาปรุงแล้วก็กินกัน อย่าผัดไปนะคะ ไก่สุกแล้วใส่บรอกโคลีลงไปนะคะ ใส่บรอกโคลีก่อน เพราะว่าบรอกโคลีจะสุกยากกว่า ใบ คอโรราบินะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไป ใกล้สุกแล้วค่ะ ใกล้แล้ว บรอกโคลีใกล้ เดี๋ยวป้านิดก็จะ รอให้มัน สุกนิดนึงนะคะ สำหรับบรอกโคลี เนี่ยค่ะ ฝรั่งไม่กินกับป้านิดนะคะ <laughs> ฝรั่งกินอาหารไทยแต่เฉพาะผัดไทยกับสเต๊ะไก่นะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ผัดผักสไตล์ป้านิดนะคะ ใส่ใบคาราบิลงไป ใบคาราบินี่มันจะเหมือนกับคะน้าบ้านเราอะยอด มันจะเหมือนกับใบคะน้าบ้านเรานั่นแหละ แต่ไม่ใช่คะน้านะคะ อันนี้มันจะเป็นหัว กินหัวมันได้ด้วยค่ะ จริงๆแล้วปลูกตัวนี้เพื่อปลูกเอาหัวมันให้ลุงกินนะคะ ให้ฝรั่งกิน ฝรั่งเขาชอบกินหัวมัน แต่ป้านิดไม่ชอบกินหัวมันนะคะป้านิดก็จะเอาใบมันนี่แหละมาทำอาหารนะคะ และบ้านนี้ป้านิดก็ไม่กินกระเทียมนะคะ เพราะว่ากระเทียมสดฝรั่งเหม็นค่ะ <laughs> ป้านิดก็ผัดไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะ ก็ใส่แต่เกลือชมพูนะคะ ถ้าผัดไปให้สุกเหมือนที่เราผัดทั่วไปนี่แหละ แต่ป้านิดก็ทำตามประสาของป้านิดนะคะ ปกติป้านิดจะเป็นคนไม่ชอบทำอาหารนะคะ ปกติจะไม่ชอบทำอาหาร แต่ถ้าอยากกินอาหารไทยก็ทำนะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักก็สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ พร้อมทานได้นะคะ พร้อมกินได้เลย มาค่ะ นี่สูตรป้านิดเองนะคะ ลองทำดูค่ะ